กลับสู่สนามติดตามความมันนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับคู่เอกของรายการศึก พีพีทีวี เกียรติเพชรท็อปคิงซูเปอร์ไฟครับลูกศิษย์ของเลขามาน้อยอุดรแล้วก็เจ๊ปุ๋ยครับ อ่ะมาดูครับ ทางด้านของยอดวิทยานะรุ่นพี่ครับยอดเสกสรรนะรุ่นน้องแต่แต่รุ่นน้องนี่สูงยาวกว่า
ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วแหละครับ ทางด้านยอดวิทยารุ่นพี่ครับ ยอดเสกสรรวัยยี่สิบปีจากเมืองอุบลครับสองอุฮะอุบลกับอุดร เอาละครับโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรแล้วก็โปรโมเตอร์อู๊ดอุดรครับสองโปรโมเตอร์หนุ่มนี่นะครับรังสรรค์คู่มวยดีๆให้พี่น้องได้ชมกันครับ แต่อย่าลืมพี่น้องวันนี้ที่อำเภอประทายนครราชสีมาครับ ก็จัดสามวันแล้วครับสอง สาม สี่ วันนี้แซกชุมแพนะดูฟรีหมดเลยครับ ทั้งดนตรีทั้งมวยวันนี้ก็ ศึกเกียรติเพชรของเรา
อืม
ให้พี่น้องได้ชมกันครับ
ใช่ครับวันนี้นี่แซกชุมแพครับ และพรุ่งนี้ครับใหม่พัชรีครับขอไปครับวันที่พรุ่งนี้ก็คือวันที่สามนะครับกระต่ายพันนิพาครับ และก็วันที่สี่สิงหาคมนี้ก็เป็นใหม่พัชรีครับก็เรียนเชิญนะครับร่วมกิจกรรมครับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังและกิจกรรมมากมายครับชมฟรีตลอดงานนะครับ สองถึงสี่ สิงหาคมวันนี้เริ่มครับมีมวยด้วย นะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับศึกมวยไทยท่องเที่ยวไทยนะครับณที่ว่าการอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาครับคู่เอกวันนี้ไปดูดินเนื้อทอง ผู้กองพงหนึ่งเก้าหนึ่งครับเจอกับฟ้าบุญมีสอดำเนินครับพร้อมมวยดังเต็มอัตรา
ส่วนบนเวทีครับ ยกแรกครับ แล้วก็ชื่อนำหน้าด้วยยอดทั้งคู่ครับ ยอดวิทยากับยอดเสกสรรครับ ใครจะสุดยอดกว่ากันครับ สุดท้ายใครจะได้รับการชูมือไปครับเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกัน
ยอดวิทยาสองครั้งหลังชกที่นี่นี่โชว์ฟอร์มสวยเลยนะครับ ชนะเจ้าหนุ่มชีวัตหรือว่าเจ้าขุนสยามมาคนเดียวกันแล้วครับที่นี่ครับในยกที่สอง แล้วมาชนะนกยกสามพร้อมรบอีกไฟล่าสุด ถือว่าคืนฟอร์มเก่งของเขาขึ้นมาแล้ววันนี้มาเจอกับยอดเสกสรร มวยรุ่นน้องที่ฟอร์มแรงขึ้นมาครับสูงๆยาวๆเสร็จด้วยครับ ในสายในสังกัดของจ่าเจตทองพิมาย วัดระยะกันนะ ยกแข้งยกขาแบบวัดระยะก่อน
ขยับเข้าไปนะครับมีคู่หน่อยครับยอดวิทยา โรจนวัฒน์สมศรีนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้ครับ แต่กระดูกกระเดี่ยวของยอดเสกสรรก็พอตัวแล้วล่ะครับ ก็ลุยมาหมดครับสามยกห้ายก ขอให้จัดมาครับไม่ตกล็อกเป็นพอครับ นักมวยนี่ไม่มีเงินเดือนนะครับ จะมีรายได้ก็ต้องมีรายการชกอะไรครับ
ขวาไปครับยอดเสกสรรครับ สูงสูงยาวๆวันนี้นี่จะใช้เป็นประโยชน์หรือเปล่าครับหรือว่าจะเจอ กระดูกความเก่าของรุ่นพี่ครับหมดยกกับพักก่อน
เอาละครับคุณผู้ชมครับ ต้องขอบพระคุณผู้ สนับสนุนของเราเพิ่มเติมนะครับโดยเฉพาะค่ายมวยพันธมิตรของเกียรติเพชรไม่ว่าจะเป็นค่ายมวยแอดสันปาตองครับโดยเสี่ยแอดสันปาตองค่ายมวยก๋วยบางคอแหลมค่ายมวยสิงห์มาวินโดยเสี่ยหนึ่งทัชนนท์คชสุวรรณค่ายมวยสอเดชพันธ์โดยพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์ค่ายมวยพอหอมกลิ่นโดยคุณชัยพยับหอมกลิ่นค่ายมวยสอธนบวรโดยดรธนบวรสิริคุณากรกุลค่ายมวยพรัญชัยโดยโกเดะพรัญชัยอดิเทพวรพันธ์และก็แอปพลิเคชันพรายทีวีครับดูชัดดูเร็วดูได้ทุกที่เหมือนติดขอบเวทีครับ
ยกที่สองครับ ขยับเตะซ้ายดักไว้ครับยอดเสกสรร ยอดวิทยารูปร่างเล็กกว่าครับพยายามที่จะค่อยๆเดินเข้าหาเตะซ้ายหลุดครับยับซ้ายครับ ยอดเสกสรร ง้างแล้วเตะขวาครับเจาะยางครับ
รอจังหวะสองครับยอดเสกสรร เท่าที่ติดตามผลงานของเขานี่เป็นมวยที่มีจังหวะลำหักลำโค่นครับลูกเตะนี่เตะหนักครับ เคยเตะคู่ต่อสู้นี่แข้งเดียวหลับมาแล้วอีหุกซ้ายครับ ของยอดวิทยาน้ำกระจายเลยครับสัญญาณอันตรายมาแล้วครับยอดเสกสรร การตกมือหล่นไม่ได้ครับ
หวดขาครับยับซ้ายครับ ขยับไปครับ หมัดขวาไม่ถึงดีครับยอดวิทยา เตะขวามาครับเก็บอาวุธได้ครับยอดวิทยาครับ ขยับเข้าไปครับ หวดขาครับนี่ครับ ครั้งที่แล้วนี่ก็ชนะน็อกคู่ต่อสู้ด้วยด้วยการเตะขานี่แหละครับเอาหมัดขวาตรงครับโดนเตะขาคืนจากยอดวิทยา
ยับซ้ายเตะซ้ายครับ ยอดเสกสรรถีบซ้ายขึ้นไปครับ ยอดวิทยา ขยับรอดูครับเตะซ้ายดึงครับแล้วก็ขวาคืนครับ ไม่กลัวครับยอดเสกสรร ยอดวิทยาพยายามที่จะขยับขู่ครับขวาครับเอาโดนขามีอาการหรือเปล่าครับยอดเสกสรรโดนขา
เอาเก็บอาการไว้ก่อน ต้องไม่เจ็บครับ ยอดเสกสรรรถสวยจ้าเจตระการพืชผลอุบลราชธานีแต่ว่าขู่ตลอดเลยรุ่นพี่ ยอดวิทยาโยกเข้าไปฟอร์มสดเหลือเกินชั่วโมงนี้ครับสองน็อกมาฮะสองครั้งหลังฮะ โอ้ บอกแล้วครับแกเตะหนัก นี่ฮะทีใครทีมัน
โอ้โหก้านคอเลยนะครับเอาศอกขวาครับอ่าพยายามจะบวกศอกคืนครับแต่ว่าฝืนเร็วครับวันนี้ยอดวิทยา เอาละครับต่างคนต่างมีของนะครับประมาทกันไม่ได้แล้วนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับค่อยๆลำเลียงอาวุธนะครับ เรียกว่ามีใจปิดเกมพอสมควรนะครับพยายามจะแม่เล่นเกมสั้นแต่ว่ายอดวิทยาฟื้น อ่ะต่างคนต่างฮุกซ้ายหมัดขวาตรงครับศอกขวาของยอดวิทยาทางด้านยอดยอดเสกสรรครับ
โอ้นี่ครับ ไป มือตกนิดนึงครับเจอการคอเข้าไปแล้วครับยังดีครับ เรียกสติกลับมาฟื้นได้เร็วครับยอดวิทยา ยอดเสกสรรก็ไม่ได้เร่งแล้วครับ ค่อยๆใจเย็นๆครับเจอเตะเจาะยางมาคืนครับ เจาะยางคืนไป
ได้คนละแบบครับ ได้อาวุธเลยครับเห็นเลยยกนี้พักให้น้ำก่อนครับ
บริหารงานโดยตระกูลสมภพรุ่งโรจน์ ขอบคุณปุ๋ยยูเรียตานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพคอมแพคเบรกเบรกคุณภาพมาตรฐานยุโรปและอเมริกาการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งเปลี่ยนเบรกทุกครั้งเลือกคอมแพคเบรกครับนี่เป็นจังหวะเข้าเบรกนะครับไม่ใช่คอมแพคเบรกนะครับเนี่ยครับเข้าเบรกเตะก้านคอครับ เล่นเอาซึมไปเล็กน้อยนะครับแล้วก็ยอดเสกสรรพยายามจะปิดเกมให้สั้นนะครับ ยอดวิทยาก็ถือว่าร่างกายมาดีฟื้นมาเร็วนะครับเพราะฉะนั้นนี่แม่ไม่สั้นละต้องดูกันยาวๆแล้วเกมคู่นี้
เอาครับลุ้นกันต่อครับลุยกันต่อครับ สงครามยังไม่จบครับ ยก ที่สามครับกำลังจะเริ่มขึ้นครับ เช็ดเนื้อเช็คตัวเช็คความพร้อมครับ ลุยต่อครับ
ยก
ยกที่สามครับครึ่งทาง
โอ้หวาดเสียวเลยครับสองยกที่ผ่านมาโดยเฉพาะยกสองมาดูว่ายกนี้ มีอะไรเกิดขึ้นครับมีอะไรดีให้ดูฮะ ออกเสกสรรนี่เห็นได้ว่าแกเงียบๆโดนเจาะยางแกก็เก็บอาการโอ้โหเอาทีเดียวคืนนะ หมดการขอแต่ยังเอาอยู่ครับยอดวิทยายังขู่เหมือนเดิมรุ่นพี่ มา ขวาไปขวามาใครพลาดไม่ได้ครับเกมอย่างนี้ครับใครจะป๊อกก่อนเท่านั้น
เตะขาครับหมัดขวาตรงขวาตรงไปอีกทีหนึ่ง วันนี้นี่ก็ถือว่าละเอียดใช้ได้เลยนะครับทางด้านของยอดเสกสรรครับเตะขวาสูงครับยอดวิทยา แยบซ้ายครับยอดเสกสรรครับ หมัดขวาตรงครับ เสียบขวามาครับเตะซ้ายโดนบวกหมัดขวาหมัดซ้ายครับบวกหมัดมาหมัดคืนสิครับแม่ยิงฟันยิงฟันไม่เป็นไรครับไม่แลบลิ้นแผลแลบลิ้นไม่ทำงานเตะขาครับยอดวิทยาครับ
โอ้เอาครับลุยครับต่อยครับ เตะขามาครับตอนนี้กัดฟันบวกทั้งคู่ครับเตะขวาไปเตะจอยางคืน ขวาไปครับขวาคืนขวาครับยอดเสกสรรครับสองแข้ง
ใจพี่หรือ
ยอดวิทยาคืนมา
ใจพี่หรือใจน้องโอ้โหดูครับหนักหนักแรงแรง เน้นกันเลยครับคำใหญ่ๆหัวใจยังนิ่งทั้งคู่บีบเกมต่อรุ่นพี่วิทยายอดวิทยา เน้นเจาะข้างล่างแล้วต่อยหมัดมาครับขวาของยอดเสกสรรขวาของยอดวิทยาคนละที
ให้มันรู้กันไปนะครับว่าใครจะหนักกว่ากันนะครับตัดขวาลำตัวครับยอดวิทยาเตะพับใน ยอดเสกสรรก็นิ่งเหลือเกินครับโต้ทุกลูกเถียงทุกดอกครับ นี่คือความมันครับผลงานของโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรแล้วก็อู๊ดอุดรครับเตะขวาสูงเสียหลักก้นจะเบ้าไปเอง
ไปครับลุกขึ้นมาว่ากันต่อ ขยับซ้ายครับเจอหมัดขวาครับต่อยซ้ายคืนครับน้ำกระจายเหมือนกันครับเจาะยางครับฮุกซ้ายครับหมัดขวาครับยังกัดฟันได้ครับยอดเสกสรร แล้วเสียบคืน
เอาแล้วครับล็อกแล้วคืนได้ครับ ยอดวิทยาโอ้โหต่างฝ่ายต่างซ้อมมาดีฮะโดนต่อโดนดอกต่อดอกบวกแบบแรกกันแบบใครดีใครอยู่เลยครับ
อ่ะเกมวัดใจเกมวัดอาวุธครับโดนฮุกซ้ายเตะขาครับทางด้านของยอดวิทยาครับมา เนี่ยเดี๋ยวก็รู้ว่าธาตุมวยใครจะดีกว่ากันครับอุบลหรืออุดรครับหมัดหนึ่งสองสามครับของยอดเสกสรรครับเจอเข่าขวาของยอดวิทยาแทงจิกต้นขาเหมือนเดิมนะครับยอดวิทยาครับโรจนวัฒน์สมศรีนี่จากศรีสะเกษครับแยกออกมาอีสานทั้งหมดนะครับบนเวทีเดินต่อครับ
โอ้เดือดครับ เดือดมากๆครับเตะขวาไว้ครับ ขยับมาง้างยังไงดีครับ ฮุกขวาไปเจอแข้งขวาครับบนออกครับเตะขวามาครับยอดวิทยา ยอดเสกสรรซ้ายคืนไปครับเตะซ้ายสองแข้งหมัดมาผลักออก ขยับถีบไปก่อน
โอ้มาแรกเลยครับวันนี้รุ่นพี่ยอดวิทยา หัวใจใหญ่กว่าตับจริงๆวันนี้มาแรกเลยฮะดูฮะต่อยทองกันโอ้ย หมัดพร้อมเสียงระฆังไม่ว่ากันนะ
ครับ ขอบพระคุณกับยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลาครับบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายท่อ พี วี ซี และผลิตภัณฑ์ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพเยี่ยมรายใหญ่ที่สุดในประเทศและก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร จี เค ยี่สิบสี่ ตราเก๊กคูครับจำหน่ายตามร้านขายยาและเซเว่นทั่วประเทศรวมไปถึงกาแฟสำเร็จรูปผสมชนิดผงตราโฟกัสคอฟฟี่
ดูครับภาพช้าครับฮุกขวามาบวกคืนครับ โอ้แล้วเตะขาครับนี่แหละครับที่ มีอาการช้ำครับตอนนี้นี่เกือบจะไหม้แล้วครับแต่จังหวะบวกคืนครับก็โดนเหมือนกันครับท่านยอดวิทยาครับ ยอดเสกสรรก็โดนยอดวิทยาก็โดนครับโดนทั้งคู่ครับแต่ยังบวกกันในแบบชนิดที่โอ้โหสุดยอดจริงครับ
ค้างเหล็กทั้งคู่เลยอ่ะ ชมกันต่อครับ ยกที่สี่ โอ้โหดูครับหัวใจนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยครับเหนือคำบรรยาย บีบเกมต่อยอดวิทยาแดงครับน้ำเงินยอดเสกสรร
ขวามาขวาคืนครับ หัวใจนี่สอบผ่านครับ ไม่ต้องไปเช็คแล้วนะครับเรื่องของหัวจงหัวใจครับไม่มีหัวใจรั่วเตะขวาต่อยขวาโดนขึ้นก้านคอแม่วันนี้นี่เผลอไม่ได้เลยนะครับทางด้านของยอดเสกสรรหวดก้านคอตลอด
โอ้เอาครับทีไปครับ ซ้ายมาครับยอดวิทยาขวาขึ้นไปยอดเสกสรร เขี่ยล่าง จะถีบครับมาหมุนครับเดินต่อครับพยายามเข้ามา
ไล่เข้าไปครับ เป็นเปิดเกมตลอดครับดูเหลี่ยมเข่าบ้างครับมาวงในครับอยู่วงนอกแล้วโดนก้านคอ ลองเหลี่ยมในดูบ้างครับยังป้องกันได้ครับยอดเสกสรร
ขยับเดินเข้าหานะครับยอดวิทยาครับ เตะขวาดักเอาไว้ครับ ถีบครับ เตะขวาครับยอดวิทยา ยอดเสกสรรก็งานละเอียดครับวันนี้อ่ะเนี่ยครับโต้ทุกลูกเถียงทุกดอกครับเอาขวามาเตะขาอ่าครับคนหนึ่งเตะบนคนหนึ่งเตะล่างมีหมัดมาแจม
เอาครับชีวิตคิดบวกทั้งคู่ครับหมัดมาศอกคืนครับฮุกซ้าย ขยับมาต่อตัดลำตัวเจอเข่าสวนขึ้นไปครับเตะมาผลักออกก่อน โยนเข่าขึ้นไปเหมือนกันครับยอดเสกสรรครับเตะขวามาครับ แต่ด้านยอดวิทยาขยับเดินเกี่ยวแล้วซ้ายซ้ายไปสองแข้ง
ไล่เข้ามาครับ หนทางยังอีกยาวไกลครับนี่ยกสี่ แต่เกมของยอดเสกสรรเอ้าหัวซ้ายเข้าไปขวาคืน เกมของยอดเสกสรรตั้งกำแพงรับครับเกี่ยวแล้วโต้เอาคืนมาเลี่ยมเข่าจับกด ฉากออกไปครับยอดเสกสรร
เตะขวาดักเอาไว้ครับ อ่า ไปต่อนะครับยอดวิทยาไล่กวดครับ อ่าถีบเอาไว้ครับยอดเสกสรรเตะขวาไม่เข้าครับ อ่าล่ะครับดูว่าวันนี้นี่จ่าเจตทองพิมายจะกวาดหมดโต๊ะหรือเปล่านะครับก่อนหน้านั้นได้รับชัยชนะไปจากเวลไฟในคู่แรกครับคู่ปิดท้ายจะเป็นยังไง
เอาครับแยกครับ สับมือขยับมาหมัดหลุดไปเตะขวาครับ ค่อยๆเดินครับเตะซ้ายซ้ายคืนครับเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวาครับยอดเสกสรรต่อยมาต่อยครับเอาครับ หมัดมาอีกทีหนึ่งเสียบเข่าครับยอดวิทยา พยายามลากมาตีโค้งๆเอายอดเสกสรรยังไงครับจังหวะนี้ รวบไว้กอดไว้ครับล็อกไว้แล้วเด้งตีครับ
เอาละ
เด้งตีครับอีกที
โอ้เกิดอะไรขึ้นครับมาช็อตเด็ดเลยนาทีทองครับยอดเสกสรรนี่ทำเป็นเล่นไปฮะ มาดูครับความพยายามของยอดวิทยานี่ครับต่อยมาสวนแข้งโอ้ยโดนหมัดอีกแล้วเหลี่ยมเข่ามาตีเอาตีเข้าไป อย่าเย้ยดูครับความพยายามครับ
โอ้เอาละครับเนี่ยครับคณะพระป่าสามัคคี ทางฝั่งอุดรหรืออุบลจะคว่ำนะครับอพักก่อนเดี๋ยวกลับมา สิงหาคมครับ ศึกมวยไทยดาวรุ่งเมืองชะอำรถสวยจ่าเจนะครับดูฟรีนะครับที่ เทศบาลเมืองชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับอ่ะไปให้กำลังใจจ่าเจตกันหน่อยครับอ่ะบนเวทีอู้ก้านคอนี่สวยงามมาก เตะขวามาเตะขาคืนขวามาเตะขาคืนครับ เนี่ยครับ ก็ทำท่าว่าจะแม่ คณะพระป่าจะไปถึงวัดอยู่แล้วนะครับ
<laughs>
โอ้โหแต่ว่ายางแตกยางรั่วซะก่อนครับ
โอ้โห
แต่กำลังซ่อมอยู่ฮะต้องติดตามดูนะครับว่ายกสุดท้ายอีกสามนาทีเนี่ยครับ แม่จะมีรถพระป่าคณะอุดรหรือว่าอุบลนะครับ ไปไม่ถึงวัดครับ
นี่แหละครับความแน่นอนคือความไม่แน่นอนแล้วครับ มันลิบหลีไปแล้วล่ะครับ ตะเกียงแต่ได้ลุกโชนขึ้นมาครับ เป็นไปได้ยกนี้ยกสุดท้ายครับ ใครทำได้ก็น่าจะนำโชคนำชัยให้กับตัวเองแล้วแต่ว่าจะเป็นใครครับ จากอุดรครับกางเกงสีแดงน้ำเงินจากอุบลยอดวิทยากับยอดเสกสรร
เดินเข้าหานะครับยอดวิทยาเหมือนเดิม ถีบเอาไว้ครับอ่าพยายามจะเตะเตะไม่ถึงครับโดนถีบจากยอดเสกสรรครับต่อยขวาครับ เอาละครับถึงตัวตีเข่าซ้ายครับ พยายามจะตีตีพยายามยกบังเอาไว้นะครับทางด้านของยอดเสกสรรครับโอ้โหแม่มวยสูงยาวนี่ชอบเล่นนอก ยอดวิทยาเดินครับเตะขวา ออกซ้ายหน้าครับเกี่ยวเกี่ยวทำอะไรได้ไหม คืนด้วยขวาครับเกี่ยวได้คืนด้วยซ้ายซ้ายไปอีกทีหนึ่ง
โอ้เอาครับ แข้งขวาครับยอดวิทยาขวาขึ้นไปครับยอดเสกสรร ขยับไปต่อถีบซ้าย ขยับง้างครับออกไม่ออกยังไงดีครับเตะขวาเขี่ยล่างคืนด้วยแข้งขวาครับยอดเสกสรรครับ
โอ้
ต่อยมาเตะซ้ายคืนแข้งมาเจอแข้งคืนไป
โอ้โต้ทุกดอกเขียงทุกเม็ดเข้าไว้นะครับมายอดเสกสรรเองก็ยังมั่นใจอยู่แต่ว่าเกี่ยวแล้วโต้นี่ฮะเน้นทั้งสองข้างจับเทดำโอ้โหดำเขาไม่ไปดำเขาไม่ลงนี่เสียแรงเลยครับเสียอาการเลยตอนนี้ฮะ ไปโอ้ออกอาวุธไปครับ
เอาล่ะครับดูว่าใครจะหมดครับ ผู้โดยสารของทั้งสองฝ่ายนี่เพียบเลยครับ โอ้ เอาล่ะครับหันไปมองทีมงานครับยอดเสกสรรครับ จ่าเจตโบกให้เดินครับ ยอดเสกสรร ไม่เดินครับ
อืม
ลูกพี่สั่ง อ่า
<laughs>
ไม่เชื่อลูกพี่ซะแล้ว อ่าเอาล่ะครับดูครับว่าใครจะเกลี้ยงถังก็เตะขวาไม่เข้า โอ้สนุกเหลือเกินครับวันนี้ครับโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรอยู่ที่อังกฤษนะครับเชื่อว่าดูจากแอปพลิเคชันพายทีวีอยู่ครับ
อืม
พอโปรโมเตอร์ไม่อยู่ในมวยต่อยสนุกเหลือเกิน แสดงว่าวันเสาร์หน้านี่ต้องหาเรื่องให้โปรโมเตอร์ไปที่อื่น
โอ้โห
ต้องไปที่อื่นแล้วแบบนี้
<laughs>
โอ้โหดูครับมาเฉียดเฉือนกันเอาในยกสุดท้ายนี่แหละครับ ใครจะออกอาวุธได้เข้าตากรรมการมากกว่ากันท่านผู้ชมก็ชมอยู่นะฮะ ผู้บรรยายก็ว่าไปตามภาพตามสายตาครับท่านผู้ชม
คือแดงเตะเราจะบรรยายว่าน้ำเงินเตะไม่ได้แหละครับก็ต้องบรรยายตามตามอาวุธนักมวยครับ น้ำเงินเตะแล้วก็ต้องบรรยายว่าน้ำเงินเตะแหละครับ
ครับ
อ่า
โดนต้องบอกว่าโดนแล้วครับแต่
อ่าใช่ครับแหมบางทีเราก็พยายามบรรยายให้มันเป็นกลางอ่ะ
แต่ ครับ
แต่ว่าคนดูก็ต้องดูเป็นกลางด้วย
ครับ แต่ชนะอยู่ที่กรรมการแล้วครับตอนนี้เหมือนเงียบลงไปแล้วครับ โอ้ยอดเสกสรรก็พยายามเต้นนะ footwork มองหน้าพี่เลี้ยงจ่าเจบอกกระโดดหน่อยขยมหน่อย เออ อาการต้องสดชื่นครับ แต่ว่ายอดวิทยานุเกนิ่งแล้วครับ ไม่เข้า รอเสียงระฆังมาแล้ว จบครับบนเวทีจบคือจบครับ
ครับจะมีอีกสักครั้งนี่ก็ ยังน่าดูนะครับสำหรับคู่นี้ครับ เรียกว่ามันเฉือนกันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองครับ ต้องรอดูการชูมือครับใครจะเป็นผู้ชนะ โรจนวัฒน์สมศรีครับรวบรวมคะแนนครับแล้วก็หันไปชูมือให้กับ
หันไปที่นักชกมุมแดงครับ ยอดวิทยาสอทเหยี่ยวบางแสนครับโอ้วันนี้นี่
มีลูกฮึดนะ
มาแพ็คคู่เลยครับพี่แก่ครับ
โอ้ฮึดฮึดดีเหลือเกินนะวันนี้ซ้อมดีมากครับโดนหวดก้านคอหลายครั้งเลยครับหน้าสั่นทำท่าตัดตัวย่อเลยฮะ แข็งใจครับฮึดขึ้นมาในช่วงปลายยกที่สี่ เรามาโชว์ฟอร์มยกห้านะมี ภาพช้าช็อตเด็ดให้ชมครับ
ดูครับ จังหวะโดนก้านคอไปสองทีครับ วันนี้ยังทนได้ครับ แต่ท่านยอดวิทยาแล้วก็มาเร่งช่วงนี่ครับโดนตั้งแต่ยกสองครับ ออกการเมาครับ เกือบไปตั้งแต่ยกสองแล้วครับ ยกสองโดนรัวครับยกสี่ต้นยกก็มาโดนอีกทีหนึ่งครับแต่ปลายยกครับมาจับในตีครับอยู่ดีๆทางด้านยอดเสกสรรเนี่ยหมดไปดื้อๆครับ
อืม ครับจุดเปลี่ยนน่าจะอยู่ที่ยกที่สี่เลยแหละครับตะเกียงท่านจะดับไปแล้วนะครับสองนาทีแรกของยกสี่ แต่ว่ายอดวิทยาแกเหยียบคันเร่งขึ้นดีเหลือเกินครับสามสิบวินาทีในยกที่สี่ปลายยกเนี่ย จากนั้นก็มาสู่ยกห้า นี่ตอนนี้ยังเป็นเกมเร่งอยู่นะน้องแชมป์
ครับแล้วก็สุดท้ายครับนี่แหละครับช็อต ข่าววงในครับเป็นฝ่ายแซงเอาชนะคะแนนไปได้ครับยอดวิทยาครับ ก็ยินดีกับผู้ชนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามีคู่ที่ห้าให้ได้ดูครับช่วงนี้พักกันก่อนครับ